สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าทำน้ำส้ม500ขวดแต่สุดท้ายจ่ายค่าปรับ 12,000 บาทเป็นเรื่องราวที่ทำเอาชาวเน็ตเดือดแทนเลยทีเดียวครับสำหรับแม่ค้าน้ำส้มรายหนึ่งที่โพสต์หลักฐานการสั่งซื้อน้ำส้มคั้นจากลูกค้าจำนวน500ขวดแต่พอถึงเวลาจริงกลับมีเจ้าหน้าที่เข้ามาถามหาใบอนุญาตทางแม่ค้าไม่มีจึงจ่ายค่าปรับไป 12,000 บาทเพราะไม่อยากมีปัญหาและพอมาตรวจสอบภายหลังกลับพบว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่กับลูกค้าที่สั่งน้ำส้มนั้นคือพวกเดียวกันโดยมีการโพสต์แชทสนทนาพร้อมภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านโดยมีการระบุว่าเมื่อวานมีออเดอร์น้ำส้ม500ขวดเราดีใจแทบตายมารับที่ร้านจ่ายเงินสดเป็นใครก็ดีใจเศรษฐกิจแบบนี้เร่งกันแทบตายจ้างคนทั้งทำเช้าทำเย็นพอใกล้ถึงเวลานัดมีลูกค้าเข้ามาทานสเต็กที่ร้านสักพักก็เข้าไปข้างในดูว่าเรามีอะไรบ้างน้ำอะไรเข้าไปห้องทำน้ำตามหาน้ำส้ม500ขวดสักพักถามหาใบอนุญาตขายน้ำเราก็งงเราไม่ได้เป็นโรงงานต้องใช้หรอแต่เราก็ไม่ได้อะไรเลยให้น้องที่ร้านถามว่าขออนุญาตทำยังไงเขาก็นับน้ำในร้านว่ามีเท่าไหร่จะต้องมีค่าปรับค่าใช้จ่ายสุดท้ายมา5คนจบที่ 12,000 เราก็ยังรอลูกค้าที่สั่งมารับอยู่สุดท้ายและท้ายสุดบล็อกเฟซไปเรียบร้อยเขาคือพวกเดียวกันไปดูเฟซมีรูปหมู่ครบทั้งคนสั่งคนมาเข้าใจความรู้สึกเหมือนในข่าวแฮชแท็กคนทำมาหากินทำนาบนหลังคนแบบนี้หรอแฮชแท็กพวกคุณได้ 12,000 ชีวิตครอบครัวคุณอยู่ได้ตลอดชีวิตใช่ไหมแฮชแท็กทำไมพวกคุณเกิดมาเสียชาติเกิดแฮชแท็กเคยได้ไม้ฉันดิ้นจนแผลถลอกแต่พวกคุณจนตรอกแต่อยู่กับที่แฮชแท็กจิตใจพวกคุณทำด้วยอะไรแฮชแท็กบทเรียนราคาแพงของเราซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็สงสัยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปลอมหรือเปล่าคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าการล่อซื้อนี้แม้เป็นเจ้าหน้าที่จริงก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะผู้กระทำขาดเจตนาต่อผู้ล่อซื้อทำให้เกิดการกระทำขึ้นมาเวลาไปศาลหากแจ้งให้ศาลทราบถือว่าหลักฐานนี้ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกท่านบอกว่าแจ้งนายกอบจ.เลยให้รู้เลยหากินแบบนี้อีกท่านบอกว่าอะไรชื่อเจ้าหน้าที่พวกนี้มาเลยครับเพราะประชาชนพร้อมจะช่วยดูแลคนพวกนี้เองสว่าแบบนี้ศาลเตี้ยก็มาได้ครับอีกท่านบอกว่าเลวสุดๆคนทำมาหากินตำรวจปลอมหรือเปล่าคะต้องไปแจ้งความไว้ค่ะหลักฐานที่สั่งของไว้อีกลุยค่ะอย่าไปยอมจะได้ไม่เป็นเหยื่อรายต่อไปเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ